สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามผมและบ้านรักควาย by คุณเอ็กซ์นะครับต้องบอกก่อนนี่สถานการณ์สดๆผมไม่เคยเจอเฮียเลยนัดโทรนัดเฮียนะฮะวันนี้ผมพอดีผมมาทำธุระที่ศรีสะเกษนะครับก็ลงเครื่องบินที่อุบลราชธานีนะครับพอดีผมทำอาชีพเกี่ยวกับรถยนต์นะครับก็มาส่งรถนะครับแล้วก็วันนี้โทรนัดเฮียเว้ยผมก็ search ดูเอ้ยอารมณ์ว่าอุบลราชธานีเนี่ยความไฟเนี่ยเบอร์ต้นๆเมืองไทยเนี่ยใครนะครับ search ไป search มาโทรหาอาจารย์อุ่นใจแสวงอาจารย์บอกบิ๊กเมืองไทยนะครับแชมป์เยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงบ้างเฮียมารอปุ๊บนี่ผมได้คุยกับเฮียไม่เกินหนึ่งนาทีผมถ่ายเลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับเฮียสวัสดีครับอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาไมค์ก่อนนี่เอาจริงๆว่าผมยังไม่รู้จักชื่อเลยอะนี่คือคุยกันขนาดว่าแต่ผมเห็นใน Facebook ชื่อว่าเฮียชัยป่ะครับ
ใช่ครับ
เฮียผมขอต้องเอาเอาไอ้นี่เอาเอาแว่นออกนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่าโอเคเดี๋ยวเสียงมันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาเอาไงดีนะเอานี่นี่นี่ดีกว่านี่
ครับ เอากระเป๋าอ่า
อ่ะเฮียพูดดังหน่อยนิดนึงนะครับ
ครับผมได้ครับ
เฮียสวัสดีครับเฮียชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมเฮียชัยครับผม
เฮียชัยใครๆก็น่าจะรู้จักเฮียชัยบิ๊กเมืองไทยแต่เมื่อกี้ผมคือตอนที่ผมเข้ามาแว็บแว็บแรกครับผมเดินเข้ามาดูแป๊บนึงก่อนแล้วผมก็ออกไปถ่ายเลยนะครับต้องบอกงี้ก่อนบิ๊กเมืองไทยสวยจัดเฮียครับเดี๋ยวอยากจะให้เฮียพาเจ้าบิ๊กเมืองไทยออกมานิดนึงได้ไหม
ครับ ได้ครับผม
แล้วก็วันนี้เออเฮียบอกนิดนึงบอกก่อนได้ไหมฟาร์มเฮียอยู่ที่ไหน
ครับพิกัดฟาร์มของเรานะครับควายงามขามใหญ่พิกัดบ้านทุ่งสว่างซอยเจ็ดตำบลไร่น้อย
อ่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
มาง่ายๆมาง่ายๆคือลงคือถ้าอยู่ใกล้ๆสนามบินเลยประมาณเจ็ดกิโลผมมาแล้ว
ครับผมใช่
แป๊บเดียวถึงนะครับแต่ผมบอกเลยสวยมากผมมาถึงกระดูกแข้งขาใหญ่ไม่แปลกที่ได้แชมป์ไม่แปลกพอมาเนี่ยถ้าผมมีควายอย่างนี้นะผมบอกเลยผมโม้หนักกว่านี้อีกนี่พอดีไม่มีควายดีแบบนี้นะฮะอ้าวเฮียผมถามนิดนึง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเออเฮียเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตีกันเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงนิดนึงนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดผมวางตรงนี้ได้ไหมฮะวางแว่นอ่าโอเคครับเฮียครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเราเวลาเราโชว์เราโชว์ไหนครับเฮียแล้วปกติเฮียโชว์ตรงไหนครับ
ได้ครับ ตรงข้างหน้าครับ
อ่าตรงข้างหน้าครับนี่เดี๋ยวจะถามวิธีการเลี้ยงด้วยนะฮะแล้วก็มาดูแม่พันธุ์ของเฮียเฮียมีโอ้โหเฮ้ยโอ้โหหลังตรงทรงสี่เหลี่ยมตามตำราเล็บเล็บโอ้โห
มาแล้วมา ครับ ออกมาข้างนอกลูก
มังนอกหน่อยลูกตกใจเสียงผมแล้วเอางี้ตกใจเสียงผมแล้วเออควายนี่โอ้โหเฮ้ยหน้าอกหน้าอกอกกว้างโอ้โหถ้ามีอย่างนี้แล้วนี่เอางี้ดีกว่าก่อนอื่นอันดับแรกมาดูถ้วยก่อนมาดูถ้วยก่อนมาดูถ้วยก่อนไม่ต้องตกใจก่อนดูควายแสงมันเข้านี้เราต้องถ่ายดำไหมหน้าดำไหมเฮียเฮียครับผมถามนิดนึง
มาโชว์ตัวหน่อย <laughs> เอาลงมา ครับผม
ก่อนที่ก่อนเรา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 ตีข้างนี้ได้ไหมครับเฮียตีข้างอยากให้ทุกคนได้ดูสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอ้ยนะ
ได้ครับ อ่ะพี่บิ๊กนิดนึงลูก
เบรกอืมกี่แชมป์ครับเฮีย
ยี่สิบเอ็ดแชมป์ครับ
ยี่สิบเอ็ดแชมป์โอเคตรงนี้ได้ครับยี่โอ้ยเฮ้ยร้อยเจ็ดสิบบวก ของแท้
ครับผม
อันนี้ของแท้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมมายืนอยู่ข้างหลังให้พี่ๆทุกท่านได้ดูโอ้โหเอางี้ เนี่ยผมใส่รองเท้า ผมร้อยเจ็ดสิบสองต้องมีร้อยเจ็ดสิบ ผมบอกเลย บวกด้วย ต้องมี นี่ครับเฮียเฮียเล่าเล่าเรามาเล่าพันธุกรรมบิ๊กเมืองไทยได้ไหมฮะว่าโอ้โหแป๊บนึงนะเฮียผมเห็นผมเห็นลักษณะแล้วผมเนี่ยดูหลังเหลืองนี่ขนาดนี่ขนาดไม่ได้จัดท่าอะไรมากมายยืนเฉยๆนี่คือควายประกวดเลยอะ
ครับผม ครับ ครับผม
ต้องบอกเลยว่าพอควายประกวดยืนเนี่ยเขายืนแบบนี้เลยอะ ยืนแบบอารมณ์ทรงประกวดอะ คือ โอ้โห ลูกอืม
<laughs>
อ่ะเฮียครับเล่าพันธุกรรมเขานิดนึงได้ไหมครับว่าพันธุกรรมเขาเป็นไงบ้าง
ครับผมก็คือบิ๊กเมืองไทยเป็นลูกชายของพ่อบิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัยใครๆก็รู้นะเป็นลูกของแม่ม่วงกับเงินอุทัย
ครับ ครับกับแม่ไผ่ทอง
นะครับ แม่ไผ่ทองคือใครพี่
แม่ไผ่ทองเป็นลูกของพ่อเทพมงคล
ลูกพ่อเทพมงคล
กับแม่แม่เนี่ยคืออ่าแม่ ยายเอาเริ่มยายทวดก่อนยายทวดก็คือแม่เพิ่ม แม่เพิ่มเป็นควายเก่าของเซียนหนิงอุบล
อ่าแม่เพิ่ม
เป็นลูกของเพชรอุดร
แม่เพิ่มเป็นลูกของเพชรอุดรเป็นลูกของเสียงหนึ่งอุบล
ครับขายลงไปให้ อ่าเสียแคท
อ่าเสียแคท
เมืองเพชรนกครับผม
ครับผม
แล้วก็ผสมกับน้ำเชื้อกลมสองทับแปดหกมาเป็นอ่าแม่แสงดาว
ไอ้สองทับแปดหกนี่มันคือใครอะพี่
น้ำเชื้อกลมครับ
หรอแต่เราไม่รู้มันชื่ออะไรใช่ไหม
ครับ เราเราไม่รู้จริงๆตอนนั้นครับผมตามที่บอกมา
อ่า ออกมาเป็นแม่แสงดาว
ครับแล้วพอแม่แสงดาวได้มาทับกับอ่าเจ้าเทพมงคลของกำนันบินบลบือ
อ๋อ
ออกมาเป็นแม่ไผ่ทอง
ออกมาเป็นแม่ใบทอง
ครับผม
แล้วแม่ใบทองผสมกับบิ๊กอุทัย
ใช่ครับ
โอ้โหพันธุกรรมลึกๆครับ
พันธุกรรมแน่นๆครับ
แน่นๆบอกเลยพันธุกรรมควายยักษ์ทั้งนั้น
ครับ ใช่ครับควายยักษ์ควายงามอยู่ในตัว
ควายยักษ์แล้วแบบควายงามด้วยเพราะมี
ครับซึ่งซึ่งไอ้แม่ไผ่ทองบิ๊กอุทัยนี่มีมีอ่าความเป็นเพชรอุดรอยู่สองชั้น ก็คือยายเขาเป็นลูกเพชรอุดรแล้วก็พ่อเทพมงคลนี่เป็นลูกของเพชรดำซึ่งเพชรดำนี่เป็นลูกของเพชรอุดรอีกทีหนึ่งก็คือมีเลือดเพชรอุดรอยู่ในตัวสองชั้นครับ
เอาง่ายๆเนี่ยตัวเนี้ย อุทัยเนี่ย ถ้ามีอุทัยก็ต้องมีอุทัยประมาณสักเจ็ดสิบ
ใช่ครับประมาณ
เพชรอุดรสามสิบไหมพี่
ก็
พี่คิดว่าไหม
ผมว่าน่าจะประมาณนั้น
เนาะโอ้โหดูตูดดูตูดบ้าบอคอหัก
ครับ
โอ้โหดูดิ
<laughs>
โอ้โหมันมันแน่นอนจริงๆนะมัน
ครับ
เนี่ยนี่มันอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เนี่ยครับกล้องมานิดนึงผมอยากให้ดูกระดูกแข้งขาดูเล็บนี่เล็บนี่เป็นไง
ครับ
ดูขาเขอดูหน้าอกนี่ฮะดูหน้าอกนี่ ดูหน้าอกฮะทุกท่านดู นะครับนี่ดูหน้าอกนะฮะ โอ้โห แม่เจ้า นี่ฮะ เขาเขียวดีนะครับกระโหลกกระโหลกใหญ่
ครับ ก็ล่าสุด
อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกหน้าตัวผู้ใช่ไหมพี่หน้าสั้นใช่ไหม
หน้าตัวผู้ใช่ครับ
มันไม่แปลกนะมันได้ยี่สิบเอ็ดแชมป์อะ
ครับ
ไม่แปลก
ก็ ล่าสุดเราก็ได้แชมป์ที่อุทัย แล้วก็ได้แกรนด์แชมป์ที่อุทัยสนามที่เขาบอกว่าหินที่สุด
ได้แกนแชมป์นี่ได้แกนแชมป์ควายอะไรพี่
อ่าควายงามครับ
อ๋อนี่ได้แกนแชมป์ควายงาม
ครับผม
ตัวที่ได้แกรนด์แชมป์เขาตอนนั้นเขาแบ่งรุ่นเป็นไอ้นี่ไหมพี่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 เชิงนี้
แบ่งรุ่นเป็นฟันน้ำนมไม่เกินร้อยสี่สิบ
อ่าแล้วมีรุ่น
แล้วก็ฟันน้ำนมแล้วก็ฟันแท้ หนึ่งคู่สองคู่สามคู่ครับ
แล้วนี่กี่คู่พี่
คู่หนึ่งครับ
อายุเท่าไหร่แล้วพี่
สามปีกับสี่เดือนครับ
สามปีสี่เดือน เฮ้ยพี่มันใหญ่มากมันยังโตอีก
หนึ่งตัวได้อีกครับกว่าเยอะ
นี่เขามันยังไอ้นี่อยู่เลยอะ
ครับผม ตอนนี้เพิ่งฟันคู่เดียว
เขามันยัง
<laughs> ถ้าถามว่าก็คือยังเป็นควายเด็กอ่ะพูดง่ายๆหนุ่ม
เออ นี่นี่
เพิ่งขึ้นหนุ่มเพิ่งเป็นหนุ่ม
เพิ่งขึ้นหนุ่มเอง
ครับผมใช่
เด็กเพิ่งขึ้นหนุ่มเองอะ
ครับ กว่าจะสี่คู่เนาะ
โอ้โหผมอยากให้ดูเนี่ยดูมัดกล้ามเนื้อที่ตูดนะฮะ
<laughs> ครับ
ทุกท่านดูเอาช้าๆเนี่ยเวลาผมดูเวลาผมดูวิดีโอผมก็ชอบชอบแบบให้ช้าๆนะผมทีมงานครับนิดนึง ค่อยๆช้าๆเลยเนาะให้ช้าๆให้เขาดูแบบชัดๆเลยนะครับว่าโอ้โหดูตูด ไม่โอ้โห
บิ๊กเมืองไทยก็ได้แกรนด์แชมป์ถ้วย
เออ ก็
ถ้วยพระราชทานงานกระบือแห่งชาติที่ขอนแก่นด้วยครับ
เหรอฮะ
ครับผม
พี่ผมเฮียผมถามนิดนึงเฮียชัย
ครับ
เฮียชัยเคยผสมจริงไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
ผสมจริงอยู่กับผมร้อยกว่าตัวครับ
เฮ้ย
ร้อยกว่าตัว
เพราะเพิ่งมาอยู่กับเฮียวันไหนเนี่ย
เก้ามิถุนา
เก้ามิถุนากี่เดือน
ครับ ก็จะ สิบเดือนแล้วครับเนาะสิบเดือน
สิบเดือน
ครับผม
เฮ้ย โอ้ยเฮียผสมจริงไปร้อยกว่าตัวแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเจ้าของเก่าใครครับเฮีย
อ่าเสียยาครับ
เสียยา
ควายงามเถียงนาสวรรค์ที่วารินชำราบ
อ่า
อยู่กับเจ้าของเดิมก็
วารินชำราบนี่อยู่จังหวัดอะไรพี่
จังหวัดอุบลครับ
อุบล
ครับ
ถามนิดนึงได้ไหมเฮียใครๆก็คงถามเฮียนะคงรู้คงรู้กันอยู่แล้วแต่ผมอ่ะผมไม่รู้จริงๆเฮียซื้อมากี่บาท
ครับ ครับผม สองล้านห้าครับ
สองล้านห้า
ครับผม
โอ้โห เฮียขายน้ำเชื้อไหมเนี่ยตัวนี้มันมีรีดน้ำเชื้อไหม
มีครับ ก็
หมอหมออะไรมารีดอะเฮีย
อ่าหมออ่า
หมอโชค
หมอโชคครับโชคชัยเสมอครับผม
หมอโชค อ๋อหมอโชคดูแลควายผมด้วยหมอโชคโอ้โห
<laughs>
หมอโชคมารีดให้แต่หมอโชครีดฝีมืออยู่แล้วรีดน้ำเชื้อแน่นๆอยู่แล้วรีดรีดน้ำเชื้อดีอยู่แล้ว
ครับผม ครับ ใช่ครับ ทุกคนก็บอกว่าติดง่าย
อ่า
หลายคนก็บอกโป้งเดียวจอดโป้งเดียวจอด
หมอโชคหมอโชคฝีมืออยู่แล้วครับ
ครับผม
ต้องบอกอย่างนี้ครับเราเราทางนี้ดีไหมอยากจะเห็นตัวควายด้วยเข้ามาใกล้ๆนะให้เห็นช่วงหน้าก็ได้นะมันแบบมันเท่มันสุดๆจริงๆอ่ะนะครับ เออ มาอยู่กับเฮียแล้วแล้วตอนนี้เฮียรีดน้ำเชื้อเนี่ย มีพร้อมจำหน่าย
มีพร้อมจำหน่ายครับ
มีพร้อมจำหน่ายคือมาที่นี่ก็มาเอาได้เลยหรือมีตามหมอด้วย
ครับผม มีตามศูนย์ก็มีครับ
มีตามศูนย์ก็มี
ศูนย์ก็มีก็มีอ่า ศูนย์น้ำเชื้อหมอไก่โต้ง แล้วก็คุณบอยทีซี
ครับ
ศูนย์น้ำเชื้ออธิวัฒน์ที่ที่อ่าสกลนครแล้วก็ขอนแก่นแล้วก็ศูนย์น้ำเชื้อยิ่งเจริญที่ร้อยเอ็ด
โอ้โหอ่ะเอาง่ายๆเดี๋ยวแป๊บนึงผมให้เฮียฝากเบอร์โทรก่อน
นี่ครับประมาณนี้ ครับผม
เออเฮียเบอร์โทรอะไรถ้าใครอยากได้น้ำเชื้อโทรหาเฮียก็ได้เฮียมีอยู่แล้ว
ครับผม ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
แปดหนึ่งห้า
แปดหนึ่งห้า
หนึ่งห้าเก้าห้าครับ
หนึ่งห้าเก้าห้า
ครับผม
เฮียทำไมเฮียรวยจังเฮียทำอาชีพอะไร
<laughs> ก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับ
พวกอะไรเฮีย
เสื้อผ้าครับ
เฮียขายเสื้อผ้าอยู่ที่อุบล
ใช่ครับ
ตัดเย็บหรือว่าไง
ไม่เราเป็นยี่ปั๊วขายส่งครับ
ขายส่ง
ครับผม
เอางี้ใครที่ติดตามผมอยู่นะครับเฮียทำเสื้อผ้าขายส่งนะครับ
ครับ
เอ่อก็ไม่ได้ยับเอง
ไม่ได้เบียงครับ
ขายแนวไหนเฮีย
อ่า ทุกอย่างครับ พวกเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าคนแก่
อ่ะใครอยากได้เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าคนแก่ราคาขายส่งติดต่อเฮียด้วย
แต่ว่า ครับผม
อ่านี่เป็นไงนี่ผมเฮียค่าโฆษณาเฮียให้อะไรบ้างเนี่ย
<laughs>
มาผมมาฟรี ผมแค่มาอยากมาถ่ายของดี
ครับผม
นะครับแล้วใครอยากให้ผมไปถ่ายก็บอกถ้าผมไปคือผมไปส่งรถหรือผมไปตามไหนบอกผมเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ผมไม่ได้เอาอะไรผมมาถ่ายเนี่ยคือผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามบ้านรักควายแบบคุณเอ็กซ์เนี่ยได้ดูของดีๆแล้วผมมาเขานะครับบิ๊กเมืองไทยเขาควรสมควรที่จะได้แชมป์จริงๆ
ครับ
แล้วไม่ผิดยี่สิบเอ็ดแชมป์เนี่ย
ครับ
แล้วผมว่าควายตัวนี้ยังจะไปต่ออีกไกลนะครับไปต่ออีกไกลเนี่ยให้ทุกคนดู movement ของเขานะครับในการเดินเนี่ยคือคือคือเขายืนเนี่ยผมบอกเลยว่าเขายืนเขาเขาคือควายประกวดเลยอะยืนเป๊ะขาเขือมาปั๊บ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 จัดส่งเลยไม่ต้องมานั่งไม่ต้องนึกภาพว่ามานั่งดึงหน้าดึงหลังดึงหน้าดึงหลังมันไม่มีอะดูดิเฮียผมถามนิดนึง
<laughs> ครับผม
การเลี้ยงของเฮียเนี่ยเฮียเลี้ยงพ่อพันธุ์เฮียเลี้ยงยังไงบ้างตัวเนี้ย
อ่า เฉพาะบิ๊กเมืองไทยนะครับเนาะ
ครับเอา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 วิชาเฮียเลย
ครับผม
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าสุดๆเฮียเลี้ยงไงครับ
ครับ ก็คือตอนเช้า
เข้ามาใกล้ๆเลย
ตอนเช้าก็มี อ่า
เอาตั้งแต่เช้าเลย
ครับ ตื่นมาก็คือให้กินอาหารข้น สองถึงสามกิโล
ตื่นเช้ามาให้กินอาหารข้นยังไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อยครับ
ให้กินอาหารข้นก่อน สองถึงสามกิโลเช้านี่กี่โมงเฮีย
ครับสองครับ ประมาณหกโมงครับ หกโมงเช้า
หกโมงเช้าซัดแล้วสองถึงสามกิโล
ครับ ครับ แล้วก็ปล่อยลงแปลง
ปล่อยลงแปลงไปก่อน
ครับ แล้วก็เก้าโมงขึ้น
เก้าโมงครึ่งปล่อยลงแปลงนี่มีหญ้ากินเพลินไหมหญ้าดีๆไหม
ก็หญ้าก็ไม่ค่อยมีครับ
ก็กินดินบ้างอะไรบ้างใช่ไหมเฮียอ่านี่ผิวกินดินนะเนี่ย
<laughs> ครับ ประมาณนั้นครับ ครับผม
นี่อารมณ์กินดินนะอ่ะ
ครับ
แล้วพอขึ้นมาสองชั่วโมงนี่ขึ้นขึ้นกี่โมง
ขึ้นขึ้น ขึ้นเก้าโมงครึ่งครับ
ลงน้ำด้วยไหมตอนเช้า
ใช่ครับลง ลง ลงน้ำครับ มีสระน้ำ
ลง ลงน้ำตั้งแต่ตอนตอนเช้าแล้ว
หกหกโมงครึ่ง
เอาหกโมงครึ่งพอกินอาหารเสร็จไปลงน้ำก่อน
ครับผม
แล้วปล่อยแปลงพอปล่อยแปลงเสร็จปุ๊บก็ลงน้ำอีก
ใช่ครับ ปล่อยแปลงเสร็จก็ลงน้ำ แล้วก็ขึ้นมาเก้าโมงครึ่ง
แสดงว่าตอนเช้าลงน้ำสองรอบ
ก็คือ ก็คือช่วง
หรือบ่อน้ำอยู่ในแปลงเลย
อยู่ในแปลงเลยครับ
อ๋อบุฟเฟ่
แล้วแต่ <laughs> ครับผม
อ๋อบุฟเฟ่โอเคโอเคบุฟเฟ่บุฟเฟ่
ครับ
อ่ะ
เก้าโมงครึ่งขึ้นมาพักผ่อน
พักผ่อนนี่มีหญ้ากินไหม
ก็มีฟางมีหญ้าให้กิน
ฟางหรือหญ้า
ทั้งฟางทั้งหญ้าครับ
หญ้านี่คือหญ้าสดหรือหญ้าแพงโกล่าแห้งครับ
หญ้าสดแพงโกล่าแห้งฟาง แล้วแต่เขาแล้ว
หญ้า
แล้วแต่เขาจะเลือกกิน
บุฟเฟ่แล้วแต่กิน
ครับผม
แล้วแต่กินอีก
ครับ แล้วก็
อ้าว
แล้วก็พอบ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่ง
อาหารข้นอีกสามโล
อาหารข้นอีกสามโล
แล้วก็ปล่อยลงแปลง
ปล่อยลงแปลงบุฟเฟ่เหมือนเดิม
ครับ แล้วก็ตอนเย็น
ขึ้นมา
ห้าโมงครึ่งขึ้นมา
ห้าโมงครึ่งขึ้นมา
อาบน้ำลงแฟซ่า
อาบน้ำก่อนด้วย
ครับ อาบน้ำลงแฟซ่า
ลงแฟซ่าใช้แฟซ่านะครับ
ครับผม
อ่าอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็อาหารข้นกินหญ้า แล้วก็พาเดินอีกหนึ่งกิโล
อาหารข้นกินหญ้า
ครับ
แล้วก็พาเดินอีกหนึ่งกิโล
พาเดินอีกหนึ่งกิโลครับ แล้วเข้าคอกตอนหกโมงครึ่งครับ
พาเดินนี่พาเดินยังไงอะ
พาเดินตรงนี้แหละครับ เดินไปกับออกกำลังกายตอนเย็น
อ๋อเดินจูงไปจูงมาจูงไปจูงมาเนี่ยหนึ่งกิโล
ใช่ครับ เพราะว่าอาหารรอบสุดท้ายเราต้องพาออกกำลังกายก่อน
อ่า
ไม่งั้นจะสะสมเป็นไขมัน
อ๋อต่อครับเฮีย
ครับ ครับผม ก็ประมาณนั้น
เอ่อแล้วตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนก็ใส่ฟางใส่แพงโกล่าแห้งไว้ครับ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองครับ
แล้วมีป้อนไหม
จะมีช่วงพิเศษก็คือช่วงจะไปสนามประกวด
ป้อน
จะทำเป็นสี่รอบ ก็คือเช้าอาหารข้นเสร็จ
เช้าหาส้นเสร็จ
อาหารข้นเสร็จแล้วก็มีป้อนหญ้าแพงโกล่าแห้ง
แล้วก็ ป้อนตอนไหนเฮียตอนเช้าหรือตอนไหน
ตอนเช้า ตอนเช้าก็ป้อน แล้วก็ตอนตอนสิบโมงก็ป้อน สิบโมงนี่คือป้อน ป้อน ป้อน ป้อนอาหารข้นเสร็จ ป้อนหญ้า ป้อนฟาง แล้วก็ปล่อยลงแปลง
แป๊บหนึ่งนะสิบโมง
ครับ
ตอนเช้าเอาใหม่ดิเฮีย <laughs> งง
ถ้าในช่วงประกวดเนาะ
ข้างข้างในได้ไหมเฮียข้างในได้ไหมเฮียข้างในข้างในข้างในได้ไหมเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสงมันเพี้ยนโอ้โหแต่ข้างนอกโอ้โหมันดูผิวนี่เหลืองอ๋อยเลย
ได้ครับได้ครับ ครับผม ครับ ก็คืออายุเยอะแล้วแต่ไอหมายถึงว่าสามปีกว่าแล้วแต่ยังแต่ยังเป็นสีดอกเรา
เออสีดอกเราสีเหลืองเลย
พูดง่ายๆ ครับผม
เหมือนพวกสายดาวซีพีเลย
ก็ยังเป็นสีดอกเราอยู่ ครับผม
โอเค อย่างนี้ครับถ้าตอนช่วงถ้าตอนตอนช่วงเราก่อนก็คือหกโมงเช้ากินอาหารสองสามโล
หรือลูก ทำประกวด ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ป้อนเลย
แล้วป้อนป้อนหญ้าหญ้าเสร็จแล้วก็ตามด้วยแพงโกล่า
ได้เสร็จแล้วตามด้วยแพงโกล่า
ครับ แล้วก็ปล่อยลงแปลงให้ได้วิ่งออกกำลังกาย
แล้วก็ไปลงทางอ่า
ครับ อาบน้ำเก้าโมงให้นอนก่อน
แล้วพอขึ้นมา เก้าโมงให้นอนก่อน
นอนก่อนแล้วก็สิบโมง
สิบโมง
สิบโมงก็คืออ่ากินอาหารข้น
กินอาหารข้น
แล้วก็ป้อน
ป้อนหญ้า
หญ้าสดแล้วก็แพงโกล่า
หญ้าสวยแพงโกล่า
แล้วก็ปล่อยลงแปลงอีกที
ปล่อยลงแพงตอนกี่โมงครับตอนสิบเอ็ดโมง
ตอนสิบสิบโมงครับ
ตอนสิบโมงปล่อยอีกทีนึงอีก
ครับปล่อยพี่ให้เขาให้เขาวิ่งแล้วก็ลงไปนอนแช่น้ำ
อีกทีนึง
ใช่ครับ ก็คือจะไม่ให้อยู่ในอยู่ในคอกแล้ว
อ่า ครับผม
ก็คือพอสักสิบเอ็ดโมงครึ่ง
อ่า
สิบเอ็ดโมงครึ่งขึ้นมาอีกรอบ
เอาขึ้นมา
ครับนอนพักผ่อน
นอนพักผ่อน
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่ง
ก็คืออาหารข้น
อาหารข้น
ป้อนหญ้าแพงโกล่า
อ่าบ่ายสองครึ่ง
เสร็จก็เสร็จประมาณบ่ายสามกว่า
บ่ายสามกว่า
ก็ลงไป
ลงไป
ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นขึ้นมา
ห้าโมงเย็นขึ้นมาอาหารข้นอีกรอบนึง
อาบน้ำครับอาบแฟซ่าก่อน
อาบแปซ่าก่อน
ครับ
แล้วก็อาหารข้นอีกรอบนึง
แล้วก็มาหารข้นป้อนหญ้าป้อนฟาง
ปอนยาปอนฟาง
แล้วก็เดินอีกหนึ่งกิโล
เดินอีกหนึ่งกิโลแล้วตอนกลางคืน
ครับผม ก็พอเดินเสร็จก็อาบน้ำแล้วก็เข้าคอก
เข้าคอก
แล้วก็ใส่แพงโกล่าใส่ฟางไว้
แล้วมีป้อนกลางคืนไหม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีป้อนกลางคืนแสดงว่าเฮียป้อนเนี่ยกี่รอบถ้า
สี่รอบครับ
ป้อนสี่รอบ
ครับ
โอ้โห
เช้าสายบ่ายเย็น
เช้าสายบ่ายเย็น
ครับผม
เช้าสายบ่ายเย็นนี่คือโปรแกรมของสำหรับยี่สิบเอ็ดแกนแชมป์
นี่คือกิจวัตรของพี่บิ๊ก ครับ ครับผม
เท่ากับว่าตกอาหารวันหนึ่งเนี่ยสาม สี่ สิบสอง สิบสองกิโล
ประมาณนั้นครับถ้าช่วงประกวด
ประมาณสิบสองกิโล
ครับผม
นะครับต้องบอกก่อนว่าวิธีเลี้ยงวิธีใครวิธีมันนะครับอันนี้สำหรับแชมป์นะครับคุณจะบอกว่าคุณเอางี้คุณจะบอกว่าเฮ้ยคุณเออเอางี้วิธีเลี้ยงรู้นี่เอาเอาแล้วแต่คุณอันนี้ผมวันนี้ผมมาบอก
ครับ <laughs> ครับ
step แชมป์เออวันนี้ผมมาบอก
ครับผม
step แชมป์คุณอาจจะมีวิธีเลี้ยงดีๆกว่าเอาตามเลยไม่มีปัญหาแต่วันนี้ step แชมป์เป็นอย่างนี้โอเค
ครับ
นี่วันนี้เรามาได้ความรู้ดีๆนะครับต้องบอกก่อนจากเฮียชัยนี่คือไม่กักกักไหมเฮีย
ครับ ครับ ไม่กล้าครับ
ไม่กักอาบน้ำวันละรอบแต่ลงน้ำเนี่ยเยอะหน่อย
ครับผม ครับ ครับผม
อ่าลงน้ำเยอะหน่อยแล้วแล้วเอ่อ ตอนนี้เนี่ยเขาจะยังเดินสายประกวดอยู่ไหมเฮีย
ยังเดินอยู่ครับ ตอนนี้เราก็กะว่าเหลืออีกอีกที่ราคาใจก็คือหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูไปไหม
ไปครับ แล้วก็
เดี๋ยวผมไปด้วยเจอกันได้ไหมเฮีย
ที่วาง ได้ครับผม
อ่าอย่าลืมทักผมนะ
ครับที่วางแผนกันไว้คือหนองบัวลำพู
ครับผม
แล้วก็น่าจะเป็นปราจีนบุรี
ครับผม
แล้วก็อีกสนามที่คิดว่าอีกสนามที่จะไปก็คือทุ่งฝน
ครับผม
ถ้วยองค์จุฬาภรณ์
ครับ
ครับผมนั่นแหละ ก็ถึงจะคิดว่า
เฮีย แล้วทำไมนิดนึงแล้วมาอยู่ดีเจ้าของเก่าขายเฮีย
ก็เหมือนว่า
เฮียไปจีบยังไงเนี่ย
ก็ไปจีบแกบ่อยอยู่นะครับ ไปสามรอบอยู่นะครับ
สามรอบอยู่
ครับ สุดท้ายแกก็ด้วยด้วยด้วย แกมีภาระ อยู่นิดหน่อย
แกเปิดไม้แรกมาเท่าไหร่บอกกันได้ไหม
แกแกเปิดไม้แรกสามโล
เปิดไม้แรกสามโลแล้วเฮียไปต่อยังไง
ครับ เอาจริงๆแรกๆจริงๆแกเปิดสองโลนะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้แชมป์
เปิดสองโล อ่า
พอแกมาได้แกรนด์แชมป์มาชิงควายชิงแชมป์โลกที่อุบลเรานี่
อ่า
แกได้แกรนด์แชมป์นะครับ
ครับ
แกเปิดสามโล
แกเปิดสามโล
ครับก็เลยได้ต่อกันจบกันที่สองล้านห้า
โอเค
ครับ
สุดยอดอีกหนึ่งตัวครับ วันนี้เลยจากบ้านรักควายบายคุณเอ็กซ์อ้าวโอเคครับเฮียเดี๋ยวผมรบกวนเฮียนิดนึงพาดูแม่พันธุ์หน่อยที่นี่มีแม่พันธุ์
ครับ ครับ ได้ครับ
อะไรบ้างนะครับโอ้โหแต่บอกเลยของแท้นะครับเดี๋ยวให้ดู
ครับผม
movement ด้วยนะครับเวลาเดินเนี่ยฮะดูเฮียพาเดินเฮียจูงเองไหมเนี่ย
ก็มีน้องจูงครับ
โอ้ ดูเอ้ยลูกเอ้ย
ผมรออัดวิดีโอ
เหลืองผิวเหลืองสวยเลยกกหงกกหางใหญ่หูตูดเติด โอ้โหวันนี้มาฟังเทคนิค การเลี้ยงควายแชมป์นะฮะ โอ้โห แล้วในนี้มีลูกมันไหมฮะ
อ่ายังไม่มีครับ
ยังไม่มีแล้วตอนนี้มีลูกเขาแรกๆมีออกมาบ้างยังเฮียตั้งแต่สมัยอยู่กับเจ้าของเก่า
ครับผม ออก ออกมาเยอะแล้วครับผม ออกมาออกมาเยอะแล้วออกมาน่าจะเกือบร้อยแล้วครับ
เนี่ย เนี่ยธรรมดาธรรมดาก็เนี่ยกินฟางกินอะไรไป
ครับผม
โอ้โห ควายผมมันไม่กินฟางเลยมันเล่นแต่หญ้าสดอย่างเดียวเลย พอมันติดเนี่ยมันกินหญ้าสดอย่างเดียวเลย
<laughs> ครับ
มีแม่พันธุ์ตัวไหนบ้างครับเฮีย
แม่พันธุ์ตัวนี้ก็
เป็นไงครับแม่พันธุ์ตัวนี้อุ้ยข้างหลังทำไมมันมีเยอะจังอะเฮียมันมีคอกเยอะไปหมดเลย
ก็มี มีคอกแล้วด้วยมีฝากด้วยครับ
อ๋อมีฝากผสมอ๋อเฮียทำแล้วฝากผสมเฮียคิดยังไง
ใช่ครับ ก็สองหมื่น
สองหมื่นค่า
สองสองเดือน
สองหมื่นสองเดือน
ครับ
แล้วค่าและนี่คือค่าฝาก
ไม่เขาคือรวมค่าผสมด้วย
ค่าผสมด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ยไม่แพง
ก็ ก็เหมือน เหมือนเราเสมอตัว
นี่พูดเรื่องจริงนะ
ทำทำให้เกษตรกรจริงๆครับก็เลยตอนนี้ก็เลยก็คือคุณเอกตอนนี้ก็คือเราหยุดก่อนเราจะทำตัวที่ยังทำอยู่
อ่ะ ผมบอกตรงนะผมเลี้ยงควายต้นทุนเนี่ย
ครับ
ตัวหนึ่งหมื่นห้านะ
ครับ
ต้นทุนเลยนะ
มันนั่นแหละก็เลยพอเราทำจริงๆเราดูว่าเราไม่ได้อะไรเลยแล้ว
แล้วต้องเลี้ยงห้าตัวด้วยนะตัวหมื่นห้าเนี่ยต้องเลี้ยงห้าตัวด้วยนะ
ครับ ตอนนี้ก็คืองดงดฝากผสมก่อน
ใครบอกโถเจอค่าอาหารคุณดูดีๆค่าอาหารค่าหญ้าค่าฟางค่าลูกน้องค่าแพงโกล่า
ครับ ยากค่าแพงโกล่า ครับ
ตัวต้นทุนตัวละหมื่นห้านะ ผมบอกก่อนผมอะ
ครับ
เออใครใครบอกว่าเฮ้ยคิดสองหมื่นแพงแพงโอ้โหลองดูเอาลองดูเอาคุณแล้วแล้วแล้วคุณเออแล้วต้นทุนควายด้วยอะไรด้วยโอ้โหคุยไม่เรื่อง
ก็เลย ครับ ครับ
นี่แม่อะไรครับเฮีย
แม่หยกครับ
แม่ยก
เป็นแม่พันธุ์ที่อยู่กับเรามาจ่ายลูกได้แชมป์ไปน้องหนึ่งมณีครับลูกสาวเขา
นี่น้องหนึ่งมณีลูกสาวเขา
ลูกสาวเขาน้องหนึ่งมณีขายไปให้ พี บี ฟาร์มที่ปราจีนบุรี สิบเอ็ดถ้วยระวังแล้วครับตอนนี้
เหรอฮะ
ครับเป็นลูกกับพ่อหนึ่งอุบล
โอ้โห
พ่อหนึ่งอุบลเป็นพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มเราอีกตัวหนึ่ง
เป็นลูก เหรอฮะและนี่คือแม่นี่พันธุกรรมเป็นไงฮะเฮีย
พันธุกรรมเขาเป็นเป็นควายอุบลเหล่าเก่าเราครับ
อ๋อเป็นเราเก่านี่เราเก่า
ครับ ครับตามที่สืบมาพ่อเขาน่าจะเป็นอ่าสายใบหยกครับ
อ๋อสายใบหยกใบหยกก็เป็นลูกแม่ซับกับสุดหล่อ
ครับผม ครับประมาณนั้น
นะครับแล้วนี่เป็นลูกใครครับ
ครับ ลูกของหนึ่งอุบลครับ
ลูกนุ่มบนเหมือนกันอ๋อแสดงว่าเฮียทับตัวเดิมเลย
ใช่ครับผมแต่
แล้วตัวนี้กับตัวนั้นเป็นไงเฮีย
ก็ใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงกัน
ตัวเมียเหมือนเดิมใกล้เคียงกันมาก
ปล่อยไหมเฮีย แบ่งไหม
ก็ก็มีคนสนใจก็แบ่งครับผม
เอามีคนสนใจก็แบ่งนะ
ครับผม
อันนี้ผมถามเฮียก็ไม่ได้
เปิดจองได้เพราะว่าพี่สาวก็ได้สิบเอ็ดแชมป์แล้ว
เออก็ลองดูครับถ้ามาสนใครอยากได้พันธุกรรมเทียบแล้วในท้องอะเป็นลูกบิ๊กเมืองไทย
สิบเอ็ดถ้วยแล้ว ในท้องเพิ่งเพิ่งทับให้บิ๊กเมืองไทยไปครับ
ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า
ยังยังไม่ผ่ารอบเพิ่งทับได้สองสามวัน
นี่ลูกกี่เดือนน่ะ
ลูกได้สองเดือนกว่าครับ
เฮ้ยจะโหแข้งขามยาวมากเลย
ครับผม
ข้อขงข้อขายาวตัวนี้สูงแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
เนื้อตัวดีด้วยหลังเหลืองดีด้วย
พี่สาวเขาตอนนี้ก็น่าจะร้อยเกือบร้อยห้าสิบแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอากล้องมาถ่ายตรงนี้ดูดิ เออเนี่ยดูดิ เออตัวนี้ดี นี่ดีอ่ะ
พ่อแม่เดียวกับน้องหนึ่งมณี
เออดูแข้งขายาวก็ดูแข้งขายาว
ครับผม
อ้าวนี่ฮะ ดูการเลี้ยงควายของเฮียฟางไม่มีขาดราง
ครับ
เพลินเพลินแพงโกล่าเพลินเพลิน
ครับ ย่าก็จะได้ตอนเย็น
หญ้าสดได้ตอนเย็นอันนี้คือแม่อะไรครับเฮีย
ครับ แม่เพชรพลอยครับเป็นลูกช้างอุดร
อ๋อถึงว่าให้ลูกสูงเหมือนกัน
ครับ
ให้ลูกสูงลอยเลย
ครับลูกสาวเขานี่เป็นลูกของเพชรศรีมา
เพชรสีมา
เพชรศรีมาเป็นควายที่คอกเรานี่แหละแล้วก็ขายไปชูมารูนฟาร์มเขาใหญ่
อืม
ตอนนั้นแอบผสมกันตั้งแต่แม่เพชรพลอยยังเป็นสาว
เหรอฮะ
ตอนนี้ฐานะแม่เพชรพลอยท้องกับ อ่าบิ๊กเมืองไทยได้สามเดือนแล้วครับเอ้ยสอง
แม่เพชรพลอยนี่สูงเท่าไหร่อะเฮีย
ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่ครับ
โอ้สูงใหญ่สูงใหญ่โต
ครับผม ครับ
สูงใหญ่โต
ครับผม
นี่ก็แม่สาวๆนี่ยัง
ครับตอนนี้ลูกบิ๊กเบิร์ดท้องกับ บิ๊กเมืองไทยได้สองเดือน
โอ้โห
ตอนนี้ลูกสายเลือดทองอินโตแบ่งมากับกำนันบินบลบือ ท้องกับพี่บิ๊กได้สามเดือนกว่าแล้วครับ
กำนันบินบอระบือผมก็มีควายกำนันบินบอระบือตัวหนึ่งนะ
ครับผม ครับ
ผมมี
ตอนนี้สูงร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วครับตอนนี้
โอ้โห กำนันบินบอระบือนี่เบอร์ต้นๆเมืองไทยใครๆก็รู้จักนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าของฟ้าประทาน
ครับ ครับผม
กับเอ่ออะไรนะ
นางพญาครับผม
นางพญา ผมก็ได้ควายกำนันบินบอระบือมาตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าน้ำเหนือบูรพานี่
ครับ ครับ แล้วก็นี่แม่ใบเตยตอนนี้เก้าเดือนแล้วครับ
แม่ใบเตยลูกใครพี่
เป็นลูกของดาวซีพีบวกปานสุรินครับ
เฮ้ย ตัวนี้พันธุกรรมทีเด็ด
ใช่ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรไหมทำไมถึงว่าทีเด็ดจริงๆของเฮียก็ทีเด็ดทุกตัวนะ
ครับ
ประเด็นมันคือว่าผมเพิ่งไปหารองเอกมาแล้วผมไม่ถ่ายรองเอกมีลูกดาว
ครับ
ซี พี สี่ห้าตัว
ครับ
โอ้โหรองเอกมาเล่นท่านท่านรองเล่นดาวดาว ซี พี
ใช่ครับ แล้วแม่นี่จ่ายลูกเด็ดทุกตัว
จ่ายไปแล้วกี่ตัวพี่
ลูกตัว จ่ายไปแล้วสามตัวครับ
ตัวนี้เอาเข้ามาเท่าไหร่พี่ตัวเนี้ย
ตัวที่ ตัวนี้นำเข้ามาห้าแสนห้าครับ
เมื่อกี่ปีที่แล้วเนี่ย
เมื่อสองปีที่แล้วผมเอ้ยปีที่แล้วอ่าผมซื้อมา ลูกตัวที่ขายไปขายไปแปดแสนครับ ขายไปชูบอลลูนฟาร์มลูกเขาครับ
เหรอ แล้วแล้วแล้วตัวนี้ก็ท้องอะไรอยู่พี่
ท้องบิ๊กเมืองไทยเก้าเดือนครับ ทีเด็ดผมเลย
ทีเด็ดเลยใช่ไหม
<laughs> เพราะแม่ที่จ่ายลูกไม่ธรรมดาจริง
เฮีย นี่สาวยังตัวมีตัวผู้
ๆ ยังไม่ได้สาวครับ
หมอโชคมาสาวยัง
ยังครับ <laughs>
ไม่เอามันขึ้นหน่อยไม่ได้เฮียมันยังไงเนี่ย
ได้เลยครับได้เลยครับ
สูงเท่าไหร่เฮียตัวนี้
สูงร้อยห้าสิบพอดีครับ
โอ้โหแม่พันธุ์พันธุกรรมนะผมก็เป็นคนชอบดาวซีพีเหมือนกันไม่ใช่อะไรหรอกจริงๆแม่ใบเตย
อ่าแม่ใบเตย ตรงไหนลูก
เขาเขียวสวยเฮ้ยเขาสวยว่ะเฮีย
ตรงไหนลูกอึ๊บ
โอ้โหพ่อเป็นปานสุรินทร์
ครับ
เอ้ยพ่อเป็นลูกลูกปานสุรินทร์
พ่อเป็น ลูกเอ้พ่อเป็นดาวซีพีครับ
พ่อเป็นดาวซีพีแม่เป็นลูกปานสุรินทร์
แต่แม่เขาแม่เป็นลูกปาซิลินใช่ครับอ่างใหญ่ครับ
โอ้ทรงดีว่ะ
เก้าเดือนแล้ว
ยาวด้วย
ครับผม
ยาวหลังตรงโอ้โหดีดีดี
แม่นี่จ่ายลูกดีทุกตัวครับ
โอ้ยตัวนี้ดี
ลูกตัวก่อนลูกตัวล่าสุดที่ขายไปก็เป็นลูกของอ่าทองสุกครับ
โอ
ทองสุกแต่ก็มันเสียตรงสะดือจุดนิดนึงก็แบ่งพี่น้องไปแสนหนึ่ง
้ ทำไมไอ้ไอ้สะดือจุนทำไมมันถึงจุนน่ะเฮียขอความรู้หน่อยดิ
ผมผมตอนนี้ผมไม่ทราบเป็นน่าจะเป็นที่สรีระของควายครับ
อ๋อโอ้โอเคขอบคุณครับเฮีย
ครับ
ควายที่นี่ขี้ดีมากเลยนะเฮียแล้วพวกแม่พันธุ์เฮียให้อาหารไหม
ให้ตอนเย็นครับ
กิโลครับเฮีย
ให้แค่ตัวละโลครับ
แม่พันธุ์ทุกตัวเฮียให้ตอนเย็นตัวละโลแต่ที่เหลือก็หญ้าฟางตามปกติเหมือนบิ๊กเมืองไทย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับผม ก็จะมีพิเศษหน่อยช่วงที่เขาให้น้ำนมนะครับจะให้เช้าเช้า
เช้าโลเย็นโล
โลเย็นโลครับใช่เราไม่ได้เลี้ยงอ้วนมากเพราะเราเลี้ยงเลี้ยงเอาลูกพูดง่ายๆ
อ๋อ เลี้ยงเอาลูก
ครับผม
ไม่เลี้ยงเอาแม่
<laughs> ใช่ครับ
เพราะถ้ามันแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอารมณ์ถ้าเฮียเลี้ยงให้เป็นความรู้หน่อย
ครับ
เฮียเลี้ยงควายมากี่ปีแล้ว
สี่ปีครับ
ผมเพิ่งเลี้ยงมาปีหนึ่ง
ครับ
ผมถามเฮียหน่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกันสมมุติว่าควายตัวเนี้ยสามกิโลเนี่ยเอ้ยสามไม่ใช่สามกิโลสามปี
ครับ
มันเพิ่งท้องลูกตัวแรกแล้วอารมณ์ว่ามันยังต้องโตอยู่
ครับ
เฮียจะให้อาหารเต็มที่ไหมหรือว่าจะเลี้ยงแบบเป็นแม่พันธุ์ละโลเดียวไหม
ในในความคิดผมเอง
เออในความคิดเอง
เอาเอาแค่โลเดียวครับ
เอาแค่โลเดียวคืออารมณ์ไม่ไม่ต้องให้มันสูงเพิ่มขึ้นแล้วไม่ต้องให้มันไปไปช่วยตัวมันละ
ครับ ครับ
ไม่ต้องไม่เอาละ
ครับผมเพราะว่ายีนพันธุกรรมเขาดีอยู่แล้ว
เอ อ เออยังไงก็โต
ครับผม ครับใช่ครับ
เฮียกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดเพราะว่าเฮียคัดควายดีๆมายังไงมันก็โตเอาแค่นี้พอ
ใช่ครับ อย่างอย่างตัวนี้นี่แหละผมก็ไม่ได้เลี้ยงดีอะไรมันอยู่ไปอยู่มาร้อยห้าหกห้าเจ็ดแล้วนะครับ
โอ้โห
ที่แบ่งมากับกระดานบิน
โอ้โห นี่ควายกี่ปีเฮีย
ควายน่าจะเข้าปีสี่ปีครับ ลูกตัวแรก
นี่ตัวแล้วตัวมีตัวผู้เนี่ย
ตัวเมียครับ ลูกของหนึ่งอุบล
เอ๊ะทำไมเฮียชอบหนึ่งอุบลนะ
มันเป็นพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มเรา
อ๋อเออใช่โอ้เมื่อกี้เฮียบอกมาแล้ว
<laughs> เป็นพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มเราครับ
โอ้ อย่างนี้เฮียเปิดแบ่งไหม
แบ่งครับ
ตัวเท่าไหร่เฮียตัวนี้
ตัวลูกเลยครับ
อ่าบอกพี่พี่เพื่อนๆหน่อยได้ไหม
อ่าลูกอ่าก็ ไอยานมนะครับเนาะ
หรือเราไม่ควรหรือเราไม่ควรพูดกันแล้วเรื่องราคาให้มาชอบให้มาดูก่อนผมก็ไม่เป็นนะ
ใช่ครับ ไม่ได้ไม่ได้แพงครับ ไม่ได้แพง
เท่าไหร่ครับเฮีย
ก็ แม่ไอ้ลูกมันก็ยานมก็แสนกว่าบาทครับ
เฮ้ย ตัวนี้สูงแน่นอนผมบอกเลย
ไอ้เนี่ย สูงแน่นอนครับเพราะพ่อเขาร้อยเจ็ดสิบ
ผมบอกเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยควายทรงควายอุทัยเลยสูงแน่นอนขานี่ยาวแบบว่า
ยาวครับ
ขายาวแบบ
สไตล์อุทัยเลยครับ ก็คือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยควายสไตล์อุทัยเลยใช่ไหมเฮีย
เก้งก้างมาก่อน ครับก็เก้งก้างแม่เขาสายทองตีนโต
เนี่ยเก้งก้างไปทางควายเนี่ยเนี่ยดูดีดูขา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 ยาวปะ
ครับ <laughs>
ขายาวอะ หูยาวมากอะขายาวมากร้อย
ครับ
ร้อยหกสิบแน่นอนอะ
ร้อยหกสิบต้องมีครับลูกเขา
เออตัวนี้ร้อยหกสิบต้องมี
เพราะเพราะว่าแม่เกือบร้อยหกสิบแล้ว แล้วพ่อก็ร้อยเจ็ดสิบเนาะ
แหมทำ ทำทำเก่งนะเอ็กแหมทำเป็นรู้แหมร้อยหกสิบแน่นอนแหมเพิ่งเลี้ยงควายมาทำรู้แต่ผมบอกเลยว่าแม่เขาก็สูง
ครับ
นะครับแล้วก็พันธุกรรมดีนะครับเราก็ต้องบอกเลยว่าตัวลูกเนี่ยออกลักษณะควายอุทัยเลยครับสูงแน่นอนร้อยหกสิบต้องมีผมว่านะ
ครับ
นะครับอันนี้ผมไม่ได้ชมควายเฮียเขานะแสนกว่าบาทเองเหรอเฮีย
ก็แสนกว่าบาทตาม ไอ้นี่แหละครับผมก็แบ่งกันไปตามสถานการณ์
อ่าตาม
<laughs>
เฮ้ยเขาเขียวใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่ครับ หนึ่งอุบลให้ลูกเขาใหญ่ครับ
เออลูกไปทางพ่อเขาไปทางแม่มันก็พอเขาได้แต่ว่าลูกลูกมันเขาใหญ่มากนะ
ครับ ครับ
เนี่ยเขาใหญ่เขาใหญ่นะผมบอกก่อนนะ
หนึ่งอุบลครับเป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งซึ่งแม่ของเบิ้มพันล้านก็เป็นควายของผู้การอเนก
อ้าวใครอ่ะอ๋อรู้รู้อ่าแต่ว่าหมายถึงว่าแล้วแม่ของหนึ่งอุบลคือใครพี่
แม่ของหนึ่งอุบลเป็นสายเพชรอุดรครับ
อ๋อเนื้อกับ เอ้ยโอ้มันก็มีอีสานเออฝั่งนู้นก็มีอีสานนะ
ครับ
เอออีสานเออมีมีปู่เบิ้มอยู่ด้วย
ใช่ครับ
เออ โอ้ เอา เบิ้มพันล้าน นะ โอเค วันนี้ครับ เอาเป็นว่าโอ้โหเดี๋ยวเก็บเก็บนิดนึงก่อนนะครับ
ไปลูกไป ไปลูกไป ไปยังไม่ออกลูก ใกล้ถึงเวลาใกล้ถึงเวลาแล้ว
นี่ฮะ อ่ะ วันนี้ ผมก็ต้องเดินทางกลับแล้วเหมือนกันเวลาหมดแล้วเหมือนกันครับนี่เรื่องจริงเลยผมมีผมต้องรีบไปขึ้น
ครับผม
ไปขึ้นเครื่องแล้วครับเพราะว่าผมจะต้องถึงสนามบินตอนกี่โมงอะ บ่ายสามครึ่ง นะครับตอนนี้บ่ายสาม จะสิบนาที
ครับผม
นะครับเฮีย ก่อนอื่นขอบคุณมากถ้าเจอทักทายกันนะครับผมชื่อเอ็กซ์นะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
เฮียชัยนะครับ
ครับเร็วๆเลย <laughs> โทรคุยกันเมื่อเช้าแล้วก็มาครับ
เออนี่เร็วผมเร็วๆอยู่แล้ว ผมโทรอ่านไหม
ครับ
ผมบอกแล้วผมโทรเมื่อเช้าแล้วผมก็มาเลยเพราะว่าผมโทรหาอาจารย์อุ่นแล้วก็เสิร์ชด้วยอาจารย์อุ่นบอกว่า ถ้าแจ๋วแจ๋วเลยอ่ะสวยๆเลยต้องบิ๊กเมืองไทยมันนะ
ครับ ครับ
มาถึงของแท้
ครับ
เอาเป็นว่าพี่ๆเพื่อนๆ
เพราะ นิดนึง เพราะว่าอาจารย์อุ่นก็มีน้ำเชื้อบิ๊กเมืองไทย
เอาเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ
วิ่งขึ้นไป้ส่งแกที่หนองบัวลำพูเลย
เอาเหรอฮะ
ครับผม
เออเฮียชัยครับมีอะไรจะฝากพี่ๆน้องๆเกษตรกรไหมหรือพี่ๆเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมีอะไรจะบอกไหม
ครับผม ก็ฝากพี่น้องนะครับเนาะ วงการเราช่วงนี้ก็อาจจะซบเซานิดนึง แต่ว่ารักในควายพัฒนาควายครับ ชอบงามผสมงาม ชอบใหญ่ผสมใหญ่ ขอบคุณครับ
แต่ผมว่านะอย่างที่เฮียพูดถูกชอบงามสมงามชอบใหญ่สมใหญ่ถ้าเราเลี้ยงแล้วความมีความสุขนะเราก็อยู่กับมันไปด้วยได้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 ดีที่สุด
<laughs> ครับ ใช่ครับผม
ยั่งยืนเอายั่งยืนแล้วก็คุณก็ลดต้นทุน
ครับ ครับ
ของคุณให้ได้แล้วกัน
คือเอาให้เอาให้อยู่ได้
เอออยู่ได้
ครับผมไปเรื่อยๆ
เออ
เราก็เลี้ยงแล้วมีความสุขอ่ะ
เออ อ่าเลี้ยงแล้วมีความสุขเลี้ยงแล้วไม่เครียดอ่ะ
<laughs> อย่าไปอย่าไปคาดหวังว่าต้องเยอะแยะโน่นนั่น
เออ เออ
ครับผม
เพราะว่าเพราะว่ามันมันอย่าไปคาดหวังนะเอาเงี้ยเลี้ยงมีความสุขถือว่าใช้ได้
ครับ ครับผม
เอาเนี่ยเดินมาเนี่ยเลี้ยงแล้วยิ้มแย้มแล้วมาเจอแล้วคุยกันนะหัวเราะใส่กันอย่างเงี้ยจบอืม
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
นะเอาเป็นว่าขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามผมและบ้านรักควายบายคุณเอ็กซ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงพาไปชมเจ้าบิ๊กเมืองไทยทีนึงเอ
<laughs>
อไปดูบ้านทงบ้านไทยอีกนิดนึงครับก่อนจะกลับนะฮะกรุงเทพเอาไปเลยนี่ดูใครเคยโอ้โหดูฮะโอ้โหเนื้อลึงลึงล่างล่างใครอยากเนื้อใครอยากได้ความใหญ่ได้ความงามมาเลยบิ๊กเมืองไทยสวัสดีครับ